อันนี้จะทำอะไรบอกเลย
ถอดสายอะ
แป้นพิมพ์ ถอดแป้นพิมพ์ ไอ้ที่เขาทำเป็นสีสีนี่มันจำเป็นไหมว่าสีนี้ต้องใส่สีนี้ใส่
จำเป็นเดเขาไว้บอก
ใส่สลับสีไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เธอรู้ไหมว่าแต่ละสีมันทำหน้าที่อะไร
มันอยู่ที่ขา IC ก็มันก็ไปที่ตัวเลขกันน่ะมันโยง มันมีวงจรอยู่ใน วงจร IC อ่ะต้องดูเบอร์เขาเรียก มันจะมีอยู่โครงสร้าง ภายในของ IC IC ย่อมาจาก Integrate Circuit Circuit เป็นวงจร
วงจรชีวิตใช้ circuit ได้ป่ะ
ได้
แค่เนี้ยเหรอ
อะไรแล้วมันมีอยู่อีกฝั่ง มันมีอะไรล่ะมันมีอยู่อีกฝั่งนะ จริงๆขันออกก็ได้แต่ขี้เกียจ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร
โอ้
โว้เลย
โหมันระยงระยางหลายอันอยู่นี่ ช่างใหญ่มึนไหมช่างใหญ่
โอ้ยจะไปมึนอะไร
จิ๊บจิ๊บว่าแค่นี้แค่เนี้ยเสร็จแล้ว
อะไรเสร็จอะไรมันเหลืออีก4เส้น โยงไปไหน อะไร เปิด
ล็อกเหรอ ถอดวงจร
ไม่ถอดวงจรถอด
บินเคยทำเนี่ยช่วงมัธยมอะ
เขามีสอนเหรอ
ไม่ได้สอนรื้อเองอ่ะ
เหรอ
อืม
มันเกะกะไงแป้นเนี่ย มันใส่เข้าไปเชื่อมต่อเดี๋ยวเวลาใช้ก็ให้แมวเชื่อม
มึงโทรอยู่ไหนอ่ะเจ้าโปรโตคอล
นี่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 
ก็บอกว่าลืมส่งใบหนึ่ง
โดน
ยอด30,000กว่า ใจแทบวายไม่ถูกไม่มีตัวถูกเลย
ไม่เป็นไรหรอกใส่นิดใส่หน่อย ใจแทบวาย
พี่นนท์ว่าบวกอยู่สิห้าสี่ห้า
คางทำไมวะโทษ
อืม
ถักน้องวิน
ทำไมมันถอดหลายเส้นจัง น้องวินมีแป้นพิมพ์แบบที่ไม่ใช้ไหม
มี
สภาพ
ก็มีขนแมวใช่ไหม
เหรอเพราะว่ามันสามารถเอามาใช้ได้เป็นแป้นหลัก
อ๋อแต่ถ้าสภาพที่ไม่มีขนแมวสภาพดีๆก็มีนะ
ที่ไม่ใช้อ่ะ
อืมไม่ได้ใช้
อุ้ย
เอา
ไม่มีอะไร แค่ลายวงจรมัน เราไม่อยากให้ลายวงจรมัน ลอก มันขาด มันเป็นอะไรวะ เดี๋ยว คีบตัด
spacebar เป็นอย่างนั้นแหละไม่งั้นเวลากดไปมันไม่สมดุล ไม่ใช่หรอก
แต่ว่าเราไม่ใช้แต่ว่าพูดถึงอ่ะมันเป็นปุ่มที่เป็นประโยชน์ด้วยใช่ไหม
ไม่เป็นเลย
เนี่ยมันเด้งรับไงแต่อันนั้นมันไม่มีที่ใส่ไง
เป็นตรงไหน ไม่เป็นประโยชน์อ่ะ ไม่เคยคิดจะใช้ไอ้ปุ่มนะ
แล้วมันมีไว้ทำไม
มันก็เหมือนกับสมัยก่อนมันก็แบบเทคโนโลยีแบบดูดีกดมาปุ๊บเว็บขึ้นเลยอะไรแค่นี้ไม่กดหรอกไม่มีใครกด <laughs> เดี๋ยวบินต่อคีย์บอร์ด
เอาไอ้ขาตั้งมาด้วย
ค่ะอ๋อ
ทำไมมันมืดมืด
แสงไง
เขาถึงต้องใช้แสงกันช่วยเนาะ
ขาพวกนี้ห้ามถึงกันสัมผัสกัน มันลายวงจร ถึงกันมันก็จะช็อต ปรับความเรียบร้อย ก่อนประกอบ
ไอ้ที่เหลวๆใช่ไหมไม่ให้มันโดนกันใช่ไหม
แล้วแต่อะไรก็ได้ที่มัน
ไอเนี่ยใช่ไหม
ตะกัว
ตะกั่วเหรอ
ตะกัวเนี่ย
ได้นี่เรียกว่าอะไร
ฟักบัดกี
เนี่ยนะ ฟักยู
ฟักยูดิ
ใช่ป่ะ เสร็จแล้ว ถอดไปแล้วเหรอ ไหนอะ
สักอย่างแล้วกัน เดี๋ยวไว้นั้นเดี๋ยวก็เวลาจะหาใช้
YouTube อะหาได้แน่นอน เดี๋ยวล็อกไว้เฉพาะเราดู มันล็อกได้ตั้งค่าได้